สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พบกับบ่าวชาวดงดึกดำบรรพ์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการทำสวนยางพารา การทำให้ต้นยางพาราของเรานี้ เติบโตได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ นอกเหนือจากการใส่ปุ๋ย เรามาดูกันเลยครับเพื่อนๆ ว่าจะทำกันอย่างไร มาเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ ต้นยางพาราของเราพออายุเกิน 2 ปีนะครับ ก็จะเริ่มแตกกิ่งก้านสาขาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพอเขาแตกกิ่งก้านสาขา ยอดที่เขาขึ้นตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ เราก็ทำการตัดทิ้งไปเลยนะครับ นี่ครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ
พอเราตัดยอดตรงกลางออกไปใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับตัดท่อลำเลียงน้ำและอาหารที่จะส่งไปที่ยอดตรงกลาง น้ำและอาหารก็จะถูกส่งออกไปยังกิ่งข้างๆ ก็จะทำให้กิ่งข้างๆอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ยางพาราก็เหมือนกับต้นไม้อื่นๆนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ายิ่งตัดเขาก็ยิ่งแตกพุ่มหรือว่าแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะ แล้วก็จะเป็นพุ่มที่สวยงาม การทำแบบนี้ก็จะทำให้ต้นยางพาราของเราเติบโตได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็เพราะว่าถ้าหากเขามีใบที่เยอะ เขาก็จะสามารถปรุงอาหารได้มากขึ้นนะครับ ใบของพืชก็เปรียบเสมือนห้องครัวนะครับ ใช้ปรุงอาหารแล้วก็สังเคราะห์แสง เพื่อสร้างความเจริญเติบโต ถ้าหากพืชต้นไหนมีใบน้อยหรือว่ามีใบสีเหลือง เขาก็จะเจริญเติบโตได้ช้านะครับ แต่ถ้าต้นไหนมีใบเยอะ มีกิ่งก้านสาขามาก มีใบดกดำเขาก็จะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ
นี่ครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราตัดยอดของเขาแล้วนะครับ กิ่งข้างๆของเขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเป็นกิ่งใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เขาจะเจริญเติบโตได้รวดเร็วมากเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนกับต้นไม้อื่นๆนะครับ
ยิ่งตัดยอดออกไปหนึ่งยอด ยอดใหม่ก็จะแตกออกมาใหม่ 2-3 ยอดหรือว่า 4-5 ยอดเลยนะครับ ยิ่งตัดแต่งกิ่ง ยอดใหม่ก็จะออกมาเยอะ ใบก็จะออกมาเยอะ ก็จะทำให้ต้นไม้ต้นนั้นเจริญเติบโตได้อย่างสวยงามและก็สมบูรณ์ด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็พูดคุยติชม หรือว่าคอมเมนต์กันมาได้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้กับบ่าวชาวดงดึกดำบรรพ์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ